สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มา โอ้ยปากเบิร์นหมดเลยเมื่อกี้ ขนมจีน ตรีนไก่ น้ำเงี้ยวเจ้าน้ำเงี้ยวโซยไปสามรอบ โอ้โห แสดงว่าหิวมาก คืออยากกินสุดๆ แล้วก็ไม่ได้ทำสักที สามถ้วย สามถ้วยนี่ เอ่อ ที่จับขนมจีนนะคะ ไปกี่จับอะ ถ้วยแรกจานแรกนะ สามจับ และจานที่สองอีกสองจับ จานที่สามอีกสองจับ เจ็ด <laughs> กินแล้วแก้มออก <laughs> โอ้ย เรื่องอ้วนเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยว เมื่อกี้มันเผ็ดมากปากเบิร์นหมดเลยอะ แบบกินน้ำกินนมกินอะไรแก้เผ็ดไปแล้วนะ มันก็ยังไม่แล้วใจนะ นี่ มา เรามากินของหวานกัน รีวิวได้เพราะว่าเป็นแม่บ้านต่างแดนนะ อยู่ต่างแดนต้องอาศัยแบบนี้ <laughs> ของแช่แข็งค่ะ แช่แข็งมาจากเมืองไทยเลย เอส แอนด์ พี สมัยก่อนนี่ทำงานเนี่ยนะ เอส แอนด์ พี เวลาพาลูกค้าไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็ใกล้สำนักงานใช่ไหมคะ หรือไม่เราไปทานเองใกล้สำนักงานนะ ทานข้าวเสร็จเป็นอาหารจานเดียวเนาะ พูดถึงก็หิว <laughs> ขนาดเพิ่งอิ่มนะ ก็จะตบท้ายด้วยเนี่ยขนมหวานของ เอส แอนด์ พี เขาเนี่ยเยี่ยมอร่อย อันนี้แช่แข็งดูซิว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่คุณแม่น้องข้าวจะซื้อแบบนี้มาแล้วก็มาลองชิมในต่างแดนเนี่ย ดูซิว่ามันจะเหมือนกับที่เรากินสดๆไหม เดี๋ยวเอาไปเวฟแป๊บหนึ่ง อันเนี้ยต้องเข้าไมโครเวฟ ขี้เกียจตั้งหม้อแล้ว เอาเร็วๆเลย เดี๋ยวเจอกันค่ะ แป๊บหนึ่งก่อนเวฟจะให้ดูอันนี้ของไทยนะ ของไทยนี่เลิศมาก manufacture ก็คือผลิตเมื่อเดือน February ก็คือกุมภาพันธ์นะคะ ปีนี้ ปีนี้เรากินแล้ว ข้างกล่องนี้หมดอายุเมื่อไหร่นะ ปีหน้าเดือนแปดหมดแล้ว เดือนแปด สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เขาผลิตอ่ากุมภาใช่ไหมคะ มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา หนึ่งปี กุมภาหนึ่งปี แล้วก็มีนา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา หกเดือนค่ะ ได้ปีครึ่ง น้อยของจีนอยู่ปีครึ่ง โอ้ย อะไรอะไรเนี่ย แต่ก็ยังว่าแหละนะ แม่บ้านต่างแดนนะ เราก็กินแบบนี้นะ เขาก็จะเป็นแบบนี้แพ็คมาค่ะ กล่องพลาสติกนี่ แล้วก็มีพลาสติกปะหน้าเนี่ยค่ะ เราก็ใช้ส้อมจิ้มจิ้มแล้วก็เอาไปเวฟได้เลย มาค่ะ มาร้อนๆเลยค่ะ ทาโร่เผือก บัวลอยเผือก Taro Pearls เขาบอกอย่างนั้นนะคะ ลูกเต๋าอะ Taro in Coconut Cream คือบัวลอยเผือก ร้อนๆ แต่ว่าร้อนเกินไปไหมเนี่ย ขอชิมก่อน อุ้ยร้อนเกินไปอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวระหว่างรอนะคะ วันนี้จะเล่าอะไรให้ฟังว่าอยู่ๆก็มีคนมากดออด ติ้งตองหน้าบ้าน รอบแรกเราก็ยังไม่ออกไป ติ้งตองรอบสอง โอเคออกไป ปรากฏว่าเขามีอะไรมาคะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูระหว่างที่เรารอไอ้บัวลอยเนี่ย ไอ้ติ้งตองติ้งตองนะ <laughs> นี่ มีดอกไม้ ดอกไม้มาให้หนึ่งช่อ สวยงาม นี่ค่ะ นี่ สีส้มมาเนี่ย เราก็ว่า เอ๊ะ ใครนะ เขาก็บอกว่า อ่า เป็นดอกไม้มาให้คุณสามี เอ้า เราก็ยิ่งแบบ คืออะไรเนี่ย คือแบบ เอ่อ ใครส่งดอกไม้มาให้ เราก็เลยรีบแบบว่า FaceTime ส่งไปให้เขาดูว่า นี่เขาได้รับดอกไม้หนึ่งช่อนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครด้วยนะ คนมาส่งเราก็ถามว่า ใครส่งมา คนมาส่งก็บอกว่า ไม่ใช่จากเธอเหรอ <laughs> น้อง ไม่ใช่คุณแม่น้องข้าวสั่งให้คุณพ่อเหรอ ไม่ใช่จากเธอเหรอ เราก็บอกไม่ แล้วเขาก็มองหน้า แล้วเขาก็บอกว่า เดี๋ยว เอ่อ Han skal selv finde ud af det เขาบอกอย่างนี้ คือเดี๋ยวเขาก็รู้ว่า เดี๋ยวเขาคงจะต้องถามอ่ะ เออ สืบเสาะว่า ใครเป็นคนส่งดอกไม้มาให้ เนี่ย สีโอรส เดี๋ยวต้องดูว่า เอ๊ะ ดอกไม้สีโอรสเนี่ย ที่เขาให้มาน่ะ อ่า คืออะไร เออ สงสัยนะน่าแปลกมากเลย เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่วันเกิด ไม่ใช่ปีใหม่ ไม่ใช่ครบรอบอะไรสักอย่างเลยอ่ะ ก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือมี เอ่อ เริ่มต้นการทำงานใหม่ใช่ไหมคะ เพราะเราย้ายบ้าน ก็มีอยู่อย่างเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องดูว่าดอกไม้ที่ได้เนี่ย คือมาจากบริษัทของพ่อน้องข้าวหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าใช่หรือไม่ ถ้าใช่นะ จะเป็นบริษัทเดียวตั้งแต่พ่อน้องข้าวทำงานมานะ ที่แบบเริ่มทำงานแล้วก็ได้รับดอกไม้ อ่า หนึ่งช่อ คุณแม่น้องข้าวนี้ เอ่อ ได้รับ ได้เริ่มทำงานก็ได้รับดอกไม้เนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อปีที่แล้ว คือ คือปกติเราจะได้รับดอกไม้เนี่ย อ่า ตอนที่เราลาออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือดอกไม้เนี่ยไม่ได้ใหญ่หรอก เป็นเล็กๆ แต่ใจความหมาย ความหมายของการให้ดอกไม้เนี่ยเป็นการ เวลคัม สำหรับเราแล้วคือมันเบ้อเริ่ม <laughs> ทางด้านจิตใจอะไรอย่างเงี้ย คือเรียกว่า เอ่อ เขาต้อนรับ เขายินดีต้อนรับเราอะไรประมาณนั้นน่ะ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเอา อ่า พรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟัง อีนี่ของคุณแม่แล้วค่ะ ชิดซ้ายไปเลย ดูแต่แตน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  <laughs> อันนี้ดอกไม้จากสวนค่ะ แทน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  สวยไหมคะ เพื่อนๆ เอาความสดชื่นมาฝากทุกคนนะ ดอกไม้สวยไม่สวยดูคนปลูก <laughs> คนปลูกสวยไหมคะ ใครไม่สวยเราสวยอยู่คนเดียว <laughs> นี่สวยงามมากเลยอะดอกเนี้ย ดาเลียเนี่ย แล้วก็ดอกแก๊สนะคะ บ้านเราเรียกดอกแก๊สสุโขทัยนี่ปลูกดอกแก๊สขายสมัยสมัยก่อนนะเด็กๆเราไปขุดรับจ้างขุดหัวแก๊สอะจำได้ว่าสมัยก่อนน่ะค่าแรงอะผู้ใหญ่อะวันละสามสิบห้าเด็กอะอย่างเราเนี่ยทำงานแบบหืมด้วยความที่เราอยากได้เงินเยอะอะเท่าผู้ใหญ่ แต่อายุเราไม่ได้ ถึงเราจะทำแบบโชว์ฝีมือแบบทำแบบเหมือนผู้ใหญ่เลย เราได้ขุดได้เยอะมากเลยอย่างเงี้ย แต่เราก็ได้ค่าจ้างตามเด็กนะคะ วันนั้นเราได้ค่าจ้างเนี่ยยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบาท พอเราทำไปได้สักระยะหนึ่งอะเขาเห็นว่าเราขุดจนมือเรานี่แบบด้านหมดเลยนะคะเนี่ย ระหว่างดู เดี๋ยวจะให้ดูว่ารอยด้านมันเป็นยังไง นี่นี่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย ด้านหมดเลยอะด้านแล้วก็ลอกนะคะ ใครเคยทำงานหนักอะมือด้านอะเขียนมาใต้คลิปให้คุณแม่น้องข้าวรู้หน่อยค่ะว่าเราเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกัน <laughs> กลุ่มทำงานหนัก ตอนนี้ไม่มีแล้ว ให้ดูรอยด้าน คือ <laughs> ตั้งแต่เรียนจบนี้ทำงานแต่ทำเอ่อเอกสารค่ะ <laughs> ไม่มีรอยด้าน รอยด้านหาย ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณเทวดาประจำตน ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ สาธุ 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 ใช่ค่ะ เลยมือ มือนี่แบบเป็นคุณนายอยู่เนี่ย นี่ มือคุณนายก็เลยมาปลูกดอกไม้นี่ค่ะ ปลูกดอกแก๊ส ปีนี้นะ ปลูกตั้งหลายสี เนี่ย สีชมพู แล้วก็มีสีเหลือง แล้วก็มีสีขาว แล้วก็มีสีชมพูทั่วไป แต่ช่วงเนี้ยอากาศเริ่มเย็นแล้ว แล้วเขาก็เริ่มหัก เขาก็เลยแบบโน้มลง คุณแม่ของเขาก็เลยตัดมาค่ะ ไอ้ที่สีเหลืองเราก็ไม่ตัด แล้วก็ปล่อยไว้ แต่ถ้าเย็นมากๆ เดี๋ยวเราก็จะต้องตัดเข้าบ้านนะคะ อันนี้ดู อันนี้ก็มีทั้งสีแดง สีแดงขาว สีเหลืองนะ ที่ปลูกไว้ ดอกเบิ่มเลยเนี่ย ดูสิ เทียบกับหน้า ไป เอาความสวยงามของดอกไม้สองช่อนะ อีอีช่อนั้นนะ ที่ต่างว่าน่าจะมาจากที่ทำงานของพ่อน้องข้าว กับช่อของคุณแม่ ดู คุณพ่อน้องข้าวนะ เมื่อวานโทรมาบอกว่า นี่เธอ ทานตะวันที่เธอปลูกไว้อะ เธอไปตัดนะ ตัดเอามาใส่แจกันไว้ที่บ้าน รีบเก็บเข้ามาเลย กลัวว่าวันนี้พายุเข้าใช่ไหมคะ ไม่ถึงกับพายุหนักหรอก แต่ลมพา ลมพัดอะ แกบอกว่า เดี๋ยวต้นหักนะ เธอจะช่วยมันยังไง เพราะว่าคือต้นมันใหญ่มาก พัดไปพัดมามันคงหัก แต่คุณแม่น้องข้าวนะ อยากจะให้เขาแก่เห็นเม็ดอะ อยากจะเห็นเม็ดเขาอะ ก็เลยจะยังไม่เก็บอะ มันหักก็ช่างมัน แต่ว่าถ้าตรงตรงดอกไหนที่แบบเขายังไม่แก่อะ ก็โอเค อาอาจจะตัดตัดมาใส่จากการบ้านไว้ นี่ สวยไหมคะ ถ้าสวย กดไลค์ พิมพ์เลขหนึ่ง พิมพ์หัวใจ พิมพ์ love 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 ถ้าไม่สวยผ่านไปเลยค่ะ ถ้าชอบใจ กดไลค์ กดแชร์ ทักทายกันเข้ามา ถ้าไม่ชอบผ่านไปเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ มากินของหวานด้วยกัน <laughs> เมื่อกี้กินพริก ขนมจีนน้ำเงี้ยวไปสามถ้วยมีพลัง พูดนี่มีพลังมาก มาดูสิ บัวลอย ของเขาอร่อยจริงๆ เหมือนยังกับสูตรชาววังอะ อร่อยเหมือนเดิมเหมือนนั่งกินที่ร้านนั่นแหละ ไม่รู้ทำอะไรอร่อยนะ เข้มข้นแบบ แป้งเขานุ่มๆอ่ะ ถ้วยไม่ใหญ่นะ พอดี พอเหมาะ อันนี้ก็ขนาดเท่าไหร่เนี่ย ร้อยหกสิบกรัมค่ะ ต้องยื่นไปอย่างนี้นะคะ สายตา โอ้ย ไปตัดแว่นมา เพราะว่าอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ <laughs> ขำตัวเอง คือคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ ทั้งคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ของแม่น้องข้าวก็จอเล็กๆเท่ากับสมุดอ่ะ ตัวก็เล็กเนาะ แล้วก็ตั้งแต่มาอยู่เดนมาร์กเนี่ยคือ เอ่อ เรียนตลอดแล้วก็อ่านหนังสือเยอะ ตามก็เพ่งอยู่เงี้ย แล้วยิ่งมาแบบ YouTube ต้องพิมพ์คอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์ใช่ไหมคะ สายตา <laughs> ก็ไปอย่างนี้เลย อันนี้นะ ขนาดเขาตัวใหญ่นะ ดูดิ เขา เขาพิมพ์ไว้ตรงเนี้ย ตัวใหญ่นะเนี่ย เนี่ยไอ้เนี่ย แต่คุณแม่น้องข้าวก็ยังต้องยื่นเลยอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ย แต่ก็ถือว่าโชคดีนะ ที่ไม่ได้สายตาแบบ เสียหรือว่าสั้นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ภาพเบื้องหลังนะ รกมาก ทั้งหม้อต้ม น้ำองุ่น น้ำ เออดอกมะลิป่านะคะ เมล็ดมะลิป่า แล้วก็ ลูกแพร <laughs> วางเต็มเลย แอปเปิลอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวต้องสะสางค่ะ แล้วก็มี ดี ไอ วาย เย็บม่านเองด้วยนะคะ ผ้าม่านที่แขวนแขวนอะ เห็นใช่ไหมคะว่าตรงส่วนครัวเนี่ย คือเราอยากได้แบบสีเดียวกันกับตัวที่มันไม่ใช่ครัว แต่คราวนี้เขาไม่มี ซื้อมาจากอีเกียเนาะ เขาก็ไม่มีแบบขนาดสั้นอะเราต้องซื้อแบบยาวมาแล้วก็ตัดเองอะ ดี ไอ วาย คุณแม่น้องข้าวก็ตัดเองแล้วก็มาสอยด้นด้นด้น ดีนะที่ได้เรียนวิชา กพอต้องบอกงี้ <laughs> สมัยเด็กๆ ใครไม่เคยเรียนนะวิชานี้นะ อื้อหือ เรียกว่าพลาด <laughs> อย่างแรง วิชากพอเนี่ยนะคะ สอนการเย็บปักถักร้อย วิธีการย่น การด้น การชุน การสอยผ้า <laughs> การเย็บผ้า สอนทำข้าวมันไก่ สอนทำแกงเขียวหวาน สอน สอนทำผัดผัก วิธีหุงข้าว เราไปวิเอ่อ เข้าค่ายลูกเสือ แม่ครัวหัวป่า <laughs> เพราะตอนเราเรียนนะเราใส่ใจนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราใส่ใจ เราก็จะรู้วิธี พอเรารู้วิธีปุ๊บอะมันก็จะมีแววอะเนาะพวกเนี้ย คนเขาก็จะเห็นน่ะ การจับตะลิ้วทัพพีอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ เขาเออเธอทำได้ เธอลุยเลยอะไรเงี้ย เข้าค่ายลูกเสือเนี่ย อ่า ก็จะมีแบบกลุ่มโรงเรียนเจ็ดโรงเรียนใช่ไหม หัวหน้ากลุ่มโรงเรียนเจ็ดโรงเรียนนะคะ ก็ทั้งเข้าครัว ทั้งเป็นหัวหน้าทำทุกอย่าง ต้องมีดีอ่ะ ต้อง ต้องมีอะไรที่ไม่เหมือนใครสักอย่างหนึ่งอะค่ะ มันถึงจะแบบมีความโชคดีอยู่ตรงนั้นอยู่หน่อยๆอะไรประมาณนั้นแหละมั้ง ถ้าเราไม่มีอะไรที่ ถ้าเราเหมือนเหมือนคนอื่นมันก็ มันก็คงแบบธรรมดาเนาะ เราก็ต้องมีอย่างหนึ่งอะที่เราไม่เหมือนคนอื่นอะ ต้องหาจุดเด่นจุดดีของตัวเองที่เราไม่เหมือนคนอื่นนะคะ คลิปนี้ยาว ชิมครั้งสุดท้ายด้วยกันนะคะ ชื่นใจอร่อย ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะที่คอมเมนต์ทักมาว่าทำงานหนักเหมือนกัน พบสิ่งดีเด่นของตัวเองในตัว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนอนหลับฝันดีค่ะ